ว่ากูกับมึงจ้องคนแต่งหน้าจนอาขาด เออ ว่ากูกับมึงจ้องคนแต่งหน้าจนอาขาดยังสักบาทลอยเบอร์หมด ลอยจนอดก้าวชัน สมัยนี้กระชนแต่งหน้าจนกันจานมีแต่คนว่างงาน ไปตั้งบ้านนอตั้งเมือง แต่คืนอยู่ปันนี้ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าต้องทุ่มจอบแล้วทุ่มพลา ไปเลย หันไปพึ่งป่าเลือง หากินกันง่ายๆไอ้เตงเอ้ยใจก็ไม่เปลืองกูว่าเรื่องยิงแล้วสวด แล้วถ้าพันนันกูบวชกัน ไปยืมบาทบ้านเคยจะก็ไม่อุ้งข้าว เราก็ต้องยืนคลาว ใช่ ถึงวันเที่ยงกูก็ฉัน แต่ก็ไม่แกงก็ไม่คั่วกูบอกให้ต้มหัวมัน ต้มโพดกันกับน้ำเต้ากูก็ต้องคลาวกิน อันเงินทอดป้าป้าก็เอามา อยู่ให้ได้ออกพรรษา ใช่ รับผ้ากฐินเลย หากินกันง่ายๆครอบครัวนี่พอได้กิน หมดกาจินหมดป้าป้า ไปไหน กูว่าจะว่าบอกเบอร์ พอแล้วแค่นั้น ปลำนักได้เรื่องการพนันไอ้นุ่นเอ้ยอย่าเตียวปลำเรื่องการพนันเข้าใจไหม ก็บอกแล้วว่าคนเราเกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครที่จะรวยเพราะการพนันอ่ะเฮ้ยมึงแล่เจ้าภาพอ่ะแล่ผีนมอ่ะแล่ผีจ้าอ่ะเห็นไหม ก็ตำสวนเห็นไหม แล่ปลูกมะละกออ่ะได้ผลผลิตมึงกินแล่ เนี่ยก็บอกแล้วคนนักเอาเบาจูอ่ะมึงเห็นว่าการปลูกโลกก็เป็นเรื่องที่ง่ายเป็นนะที่จริงกันมันยากกัน มันยาก เออทุกราคาดีก็ดีไปทุกราคาโลต้องบาทนั่นพอได้หนังโรงอยู่ อ๋องั้น เออนี่จักจิตแกช่วย จักจิตช่วยเออพอจักจิตช่วยอ่ะตึงจักจิตช่วยตึงจักจิตก็รู้กันว่านี่คือคนดี คนดี เออ ไม่ใช่เหมือนมึงกว่าผ้ากาดนักหน้ากับจริงจักจิต วันนั้นทิ้งแล้วกาดว่าก็ไอ้ตุกเบอร์ แต่ตุกเบอร์จ้องรอย ไว้รับนั่งโรงวันนั้นโต๊ะเต่าใด กูโตกห้าบาท โต๊ะเต่าใดก็ โตกห้าบาท กูว่าจะคิดเด้อเอาจ้ะเดี๋ยวตากูโตกจะจ้องรอยเอาตากูรับนั่งโรงแล้วกูให้กินตับ ให้กินตับเออให้กินไม้ โต๊ะห้าบาท ให้กินตับเลย ตับจาก แหม่ม ตับจากพี่นั่นมันกินได้พี่หมอดแลเจง มึงไม่รู้เรื่องกันแล้ว เหนื่อยว่ะป้าเหนื่อยเออ นี่งานการก็ไม่มีไรทำทำไรดีจริงโอ้ปนดีวะนี่กูเห็นชวนยางมากกลางหลังนี่ก็ชวนยาง ปัดเรือไปเบกมายังกันดีวะพ่อย ไปไกลก็ไปเบกมายัง ไปแบกมายังเออกูไม่ปรำแล้วเรื่องแบกมายังใช่เปื่อนกี้จ้อตายโอ้ โอ้เด้อวันนั้นจริงแล้วไอ้เจ๋งเออใช่กูนู่ไปแต้วเก้าล้าน ไปเก้าล้านเออไปเจ้าแบกมายังจังแบกมายังจังเออมึงกิดแหละเปื่อนกี้จ้อไอ้เจ๋งใช่หน้าที่นามึงกิดแหละจริงแบกตั้งเปจริงแบกเออว่าไอ้กูหน้าหนึ่งหน้าไรหน้าว่าแบกไม่รอดแบกไม่รอด โอ้อันเออเหนื่อยกูนี่กิดแล่ปลำแต่แบกเมียนูปลำแต่เบิก เบิกไรเบิกเบี้ยเลยเด็ง กูแบกไม่ตันเจ็ดที่เบิกเจ้านายแล้ว โอ้อันเหนื่อยกว่าป่ะเหนื่อยเออนี่มาอยู่บ้านกูจ้องปีแล้วเห็นไหมลบบ้านปัดเรือไม่กิดตึงลูกกิดตึงเมียมั่งเอออย่าเล่นเรื่องเมียตีที่วะ ใช่เลิกกันแล้ว เลิกแล้วเออกูว่าเจ้าแม่ไม้เจ้าจองง่ายเจ้ากวนกี่รีนักกี่กู โอ้อันเออเอ็นมาอยู่ช่วยไล่คนแม่ไม้แม่ไม้อู้ว่าอ้อมไม่ถึงอ้อมไม่รู้ใจหน้าม้อมยี่ห้อเลยโอมโอมโอมมันดินปืนนะนะเอ๊ะ พี่ตายห้องปะกูจีบตะกิดไม่ได้เจ้า มึงอีจีบจริงเหรอเออเอามาเดี๋ยวกูจีบ ใครแม่ครัว จีบแม่ครัวเออใครปีใจเอาไหมปีใจ เอาไหมปีใจ ปีใจเออเอาจำเป็นได้อะพวกเอามาจริง มึงก็ไอ้คนเดียวยังไม่มีจ้ะ โอ้คนโน้มาเดี๋ยวกูจัดการได้เองฮะเนี่ย เอาใคร เอาพี่เอิงพี่เอิงเอาไหม พี่เอิงเออเรื่องมึงเอาหนูปลาติ๋ม ไม่เอาปลาติ๋มมึงกินแล้วลุงติ้งจกตายห้องไง เมื่ออีตายห้องไงแต่คนยังพัวเพ่กันแล้ว แต่ร้อยจริงไงแม่ครัวที่นี่จอยโอ้มึงคิดเลยคนคนไอ้เจ๋งว่าแก่ร้อย แก่ร้อยเอออายุเออไม่นำนักกันแก่ร้อยไปฮะ โอ้ฮันเออว่าโดนตีวันอยากกิ้วเย็ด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  โอ้ฮันเออน่ารักอีตายเคยเอออาเอียง อาเอียงเออมึงคิดเลยตักต้มไก่ใจขมิ้นขี้มิ้นในเพชรไม่ต้องขมิ้นไหมเอออันนี้ ตักไม้กูคิดเลย หล่นต้วยมาเลย หล่นต้วยอูหล่นต้วยมาว่าแม่มือจมอยู่ในต้วยเลย โอ้อันอือ กูว่าอาเอียงกับนั่นว่าแม่มือจมอยู่ในต้วยมึงรู้ไหมว่าแกเล่งว่าปลื้อเล่งว่าเปลือร้อนก็ทนได้สำหรับไหนนั่งวะ โอ้อันเออแกร้อนทนได้จริงอ่ะใช่แต่กวนจดน้ำไม่ก่อยลงเล่งเปรต พี่ตายห้อง มึงคิดแลบ้านนี้มาตั้นในเจ๋งโอ้จอยห้องน้ำติดแอร์เรียบร้อย ห้องน้ำนี่อู้ปกกูเปิดประตูต่างวันเนี่ยไกวติดวาวขึ้นเลยโอ้อันเออปกกูจับไก่ต่างนั้นในเจ๋งว่าเย็นเปรบถึงว่าไก่เลย โอ้อันเออนั่นแหละเว้ยปีล่วงจ้าเตี๋ยวตามว่าไก่เหี่ยวใจตู้เย็นแกพี่ โอ้ยเปรตนี่เองอ่ะเอ๊ะเลยพี่ตายโอ้ไอ้นู่นหน่อยงานการทำเสียมั่งอย่าเตี๋ยวปล้ำเรื่องการพนัน เรื่องห้วยเรื่องเบอร์อย่าเตี๋ยวปล้ำไอ้นู่นหน่อยเอออันเลย งานนักเอาเบาจู้เราต้องทำทุกอย่างอันเลย หรือว่าเราอีเป็นศิลปงศิลปินก็ได้อ่ะอันเลย นี่เห็นไหมพอนั่งลุงมาเล่นตรงนี้พี่น้องก็มานั่งให้กำลังใจกันหลายคนอ่ะ มึงว่าบทว่ากลอนเป็นบ้างไหมไอ้ก็ว่าว่าบทว่ากลอนได้บ้างไหมกลอนไม่จับแต่ถ้าบ้านพับพอไปรอดกวน โอ้อันเออไม่ใช่บ้านพับอย่างเดียวใช่เปลือมลูกบิดไปกันกวน โอ้นี่ว่าได้อือ ในหลงว่าอิติกดเต้าคุณแก้วก็มามักว่าบทว่ากลอนจมพี่น้องกันจะคิด ว่าบทว่ากลอนเออได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวกูว่าบทว่ากลอนจมกันจะคิดเออจมไม่กลุ้งไม่กลัวกับข้าวกินดีมันเกิดเลข เก่งเร่นู่นนุ่ย ไข่ลัว อะไรก็ไข่ลัวอะไรเราไข่ลัวขัวเลยไอ้จริง ขัวเลยโอ้กินดีมึงกินแล้วมึงไปแล้วมือกลองใจนู่นต้องใจเป็นเปิดแล้วใจเร็ดดวงแตกไอ้จริง มึงกินได้นู่นนู่นนู่นปลำมีตายแล้วเจ็บมีตายแล้วโอ้อันโอ้ ก็จบนักหน้าแล้ว เก่งเลยก็น่ากินโอ้อันโอ้จะมาช่วยนู่นได้ไหมอะไรน้ำตีเรียน น้ำตีเรียนเออข้าวต้มก็น่ากินน่ากินเออ โอ้จัดเจนในว่าบทว่ากลอนตะกินคนเต้าคนแก่มากอะไรว่าบทว่ากลอนเอาฟังพี่น้องกับอาจารย์ป๊อบกับขึ้นมงนิดจีจี แอม มาปักเอ็ม ตด ว่าแต่เดี๋ยวจะ เรียบสวัสดีพี่น้องมากมายเช่น เสียงดีแกเกียร์นึ่งเลย ไม่เกียรติช่องปลัดครูตัวเดียว เรียบสวัสดีพี่น้องมากมายเส้นจมนั่งแมนคืนนี้ โอ้ดีใจจะนักหนา ก็พระคุณนี่พี่น้องติดต่อเรามาโทรศัพท์ไปหา แล้วผมก็มาทันที ขอขอบคุณเจ้าเจ้าและบ่าวบ่าวนอกคืนนี้ เฮ้ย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  ขอบคุณเจ้าเจ้าและบ่าวบ่าวคืนนี้ ขอบคุณอีกทีที่มานั่งดูปอ อร่อย ฝากเสียงเพลงร้องมาลอยลองตามลมเล่นให้ทานจมไม่พอต้องในอุรา เยียบข้ามาได้อย่าข้ามาไกลเวทีเยียบมางานนี้เพราะมือปีบนหน้า มือปีอ่ะ ก็คุณจะปราบนิจิตต่อเรามาพอถึงเวลาแล้วแม่ก็มาไวๆอันนั่งลุงเจ้าตายด้วยกันลักษาอันนั่งลุงโนรายายไปไหน ก็เตือนอีกคนนี่เราเป็นคนไทยรักษาไว้ใช้เลือดไทยด้วยกัน ถ้าอยู่ด้วยกันได้นี่ก็เพราะความรักนุกกันรักผักให้น้องแม่นจางจัน ตานัก ตนายกจวน ตนายกบุญชวนเนี่ยแกก็มาเหมือนกันนะใช่ไหมไอ้รางวัลกับนั่งนี่สักที ขอแล้วเว้ยนายก <laughs> อย่าเตี่ยวข้อไอ้นู่นหน่อยเออนั่งเรา ก็รับนั่งมาอย่าเตี่ยวข้อ ไม่ได้ก็แต่ตะก็ให้กูเอาละ เออ อายุด้วยกันได้นี่ก็เพราะความรักนุกกันรักผักแต่อย่าได้นายนี้ อยากฟังเพลงเลยก็มาได้ทันทีถ้ารางวัลมีเราจะได้ไวๆอยู่ด้วยกันได้นี่ก็เพราะความรัก อนุกกันจักผักน้องแมนปลาใจ นายกชวนแกก็มีน้ำใจแกซื้อให้เครื่องดื่มตอนแสดงขอบคุณมากนะครับท่านนายกบุญชวนกายสะอาดนะครับซื้อเครื่องดื่มไม้กับทางคณะหนังตะลุงเรียนไปถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หน้าโรงหนังคนไหนแลหนังนะครับรู้สึกง่วงนอนขึ้นมาตอนได้ลิโพขวดยี่สิบนะครับ ธุรกิจเป๋ไอ้เปรตนี่ ขอบคุณแม่ครัวอิดนู้น อ่าไม่ว่าจะเป็นผีไส้อาเอียงอาป้าติ๋มผีเอิงอาอนนุมาจากกระบุรีอ่า ผีเอ็นนุนมควักบัว อะไรเจเพนเนื้อที่ปัญญาก็ต่างท่านนายกโอเบียไม้ขอบคุณแม่ครัวสักนิด เพื่อว่าเลิกนั่งได้กินข้าวพัดมั้ง ได้ไม่มีปัญหา ขอบคุณนะครับที่ต้อนรับอย่างดี ขอบคุณนะครับที่ต้อนรับอย่างดีแม่ครัวงานนี้แม่ครัวเออ แม่ครัวเออแม่ครัวดีไล่เองแม่ครัวเออแม่ครัวดีตุกเองเอ้าดีตุกเองเอ้าดีตุกเองมาปักบอกไม่ว่าดีตุกเอง เฮ้ยไอ้ยะเฮ้ยยะ ขอบคุณแม่ครัวนิ้วแม่ข้าวแกงขอบคุณอย่างแรงว่าก็อกก็ใจมีงานจังได้เนี่ยให้ผมรับใจตัวราชไฟได้เหม็นมาไม่มาไม่ ก็เตือนอีกคนนี่เราเป็นคนไทยรักเจ้าไว้ใจเลือดไทยด้วยกัน ถ้ามีหนหน้าถ้าแม่นมาเล่นนั่งบอกการผู้กวัง แต่ไม่ได้นายนี้ เจ้าบางุนน่ารักจังดีตั้งน้องตั้งปีทุกอารมณ์และอุรา ขอบคุณเจ้าภาพที่ติดตามรับนั่งทุกท่านได้กวางนี่หลุงนั่งบนหา มีงานการไรโตติดต่อตาถ้ามีเวลาถ้าไม่ดีให้ดี ถ้ามีหนหน้าถ้าแม่นมาเล่นนั่งบทฐานกู้ควังตัญญาได้นายนี้ มาเล่นหนหน้าไม่เล่นนายคุยคุยโอ้ใจเย้ยใจเติบฮะ มาเล่นหนหน้าไม่เล่นนายคุยคุยแต่คำคืนนี้ไอ้ช่วยที่ใจก่อน <laughs> มาเล่นนนนาเล่นนายคุยคุยแต่คืนนี้ช่วยที่ชายคอน ใจโกนเออออกโลนึ่งกันกระใบตรอง และที่จะพาพิวาพลือจะพาว่าออกปากเป็นลำเลยละเมอ <laughs> เป็นลำเป็นลมมึงแฮ โอ้จัดเกณฑ์เลยนู่นนุ่ยเป็นเป็นบทเป็นโกลนเอานั่งต้องว่าบทว่าโกลน โอ้อันเออ จัดเกณฑ์นี้ขอบคุณกันตันตันนายก ตันตันนายกเออปั่นเรือให้มาแล้วห้าร้อยบาท ให้เร็วเออไม่กูเล่นไว้คนนี้เพื่อแกให้พี่กันอยู่ปะนั้นแกให้เครื่องดื่มมาแล้วแกให้เครื่องดื่มมาแล้วเออเออนั่นเจ้าปรับจะรู้ไหมว่าได้เครื่องดื่มแล้วแต่ยังกัดต้มต้มเอามาให้แล้ว อ๋อนั่นเออต้มเป็นปีจ้าว่าต้นนี้ปกกินแล้วไก่แกง ไก่แกงเออวันลุกตั้งคืนเลย ลุกตั้งคืนเลยเออไก่ลุกตั้งคืนไม่ลุกไปเยี่ยวตั้งคืนเลย แกเพื่อได้ยกตั้งคืนนะม้วนน้ำหมากและก้มเร่งลูกอ๋องั้นเออ โอ้โรยกว่าป้านี่โรง ว่าบทว่ากลอนได้เออมึงไงเก่งจำได้ได้มั้งอ่ะนั่งมันเดี๋ยวโรงว่าบทว่ากลอนโน่เอ็นมาจับภาพก็บอกเด็กเดียวมันก็ว่าเลยแต่ไหว้ครูโม่ไหว้จริงจักจิต ไหว้จริงจักจิตเออก็เขียนจดหมายมาว่าก็เพลง ก็เพลงเออ ปันเรือปวดเดียวก็อีรำวงแต่ไหว้จริงจักจิต รำวงไหว้จักจิตเออมึงจำได้เออจำได้ให้ลองเลยที่จังหวะรำวงเออในก็อยากจะรำวงพี่น้องกับเพลงแม่กวางนะนั่งนิยายไม่หลักไปไหนนะครับฟังผลงานเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงสองผลงานเพลงโอ้จัดจีนนะเออในก็รำมังไอเออพี่น้องโกงพี่จ้ามาเออไหว้จักจิตตรงนี้ไอ้ยร้อยอยู่นะเออเอาจังหวะรำวงเออจังหวะรำวงพี่น้องกับไหว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออตามที่ตั้งใจปราบเออสมความปรารถนาเอา เฮ้ยเฮ้ย ยกขึ้นรำพี่น้องกับนิยายไม่ไอ้ไปไหนแต่ไหว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ลมหนาวโชยโบกโบยและพระชนสว่าง เอาไก่หนุ่มสวนยางอ้างว้างหนาวลมโชยมา ไก่เทือนมันคันเหมือนมันบอกให้รู้ว่าแฟนเราไม่ไปเมืองฟ้าไม่กลับมาละแน่แล้วแน่แล้วลมหนาวโชย โบกโบยพัดชวนสว่าง อกไก่หนุ่มสวนยางอ้างว้างไม่มีวี่แวว อาทำพลื้มาแล้วเขายังเห็นเราไม่แจ๋วถึงลืมความหลังเสียแล้ว น้องแก้วไม่มีเยื่อใย เมื่องานเดือนสิบน้องก็เคยเที่ยวกับพี่ อาจักพลาทุกที ปีนี้น้องไปอยู่ไหน ดูหนังทุกเรื่องสิ้นเปลืองละหมดละเงินเท่าไหนถ้าน้องจะคิดมีใหม่ ทำไมไม่บอกกันบ้าง คนสวนยางอ้างว้างเพราะน้องไกลพี่ หากไม่เจอคนดีพี่นี้ยินดีหลีกทาง ว่างเวิกยังหูถ้ารู้ว่าใครทิ้งว่างกลับมาละบ้านเราเถิดนางหนุ่มสวนยางเยี่ยงฟ้ารอคอย
แต่ว่าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยกขึ้นรำยกขึ้นรำพี่น้องกับเป็นเกียรติกับทางศาลเจ้าภาพที่ได้บนบานศาลเจ้าเอาไว้โรยๆเอ๊ะ
ลมหนาวโชยโบกโบยและประจวนสว่าง เอาไข่ดมสวนยางอ้างว้างหนาวลมโชยมาไก่เทือนมันคันเหมือนมันบอกให้รู้ว่าแฟนเราก็ไปเมืองฟ้าไม่กลับมาแล้วแน่แล้วแน่แล้วลม หนาวโชย อาโบกโบยพัดชวนสว่าง อาอกไอ้หนุ่มสวนยางอ้างว้างไม่มีวี่แวว ทำพลื้มันแล้วเขาคงเห็นเราไม่แจ๋วหรือลืมความหลังเสียแล้ว น้องแก้วละไม่มีเยื่อใย แรงงานเดือนสิบน้องเธอไปเที่ยวกับพี่ จากพระทุกทีปีนี้น้องไปอยู่ไหน อโดหนังทุกเรื่องสิ้นเปลืองละหมดละเข็มเท่าใด ถ้าน้องจะคิดมีใหม่ ทำไมไม่บอกกันบ้าง คนและสวนยาง อ้างว้างแล้วน้องคงใจพี่ หากไปเจอคนดีพี่นี้ยินดีหลีกทาง แวงเวทยังหูถ้ารู้ว่าใจทิ้งว่างกลับมาเถอะนะเถิดนางหนุ่มสวนยางยังเฝ้ารอคอย
อย่าไปอย่าไปรอบเมาจะปราบตุกตุกตานกดเสียงโอได้เร็ว รอย
อย่าไปอย่าไป ไหวแต่ไหวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เจ็บไม่จนโรคไข้ไข้เจ็บ ขอให้เจ้าภาพพ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขพี่น้องครับ วัดเทียงใต้ต้นโนนพี่นั่งใต้โคนและอยู่เคียงคุณน้อง ลำควายไว้ริมน้องน้องยังกระรมและตรงนั้นประจำตรงนั้นไม่มีน้ำเลยพาชมงามและมานั่งใต้โคนลมพัดใจเตือนฝน พี่กอดน้องไหวไม่ให้ตกใจ ชะเฮ้ อย่าไปอย่าไป รักเอ่ยเคยหวานแววน้องลืมเสียแล้วเคยหอมประจำฝนตกมาพรำพรำจูงควายมาลำละห้าไม้สามไว้ไม่รู้น้องอยู่ไหนตรุษจีนปีใหม่น้องยังไม่มาควายเดินเล็มยา พี่นั่งน้ำตาไหลใต้ต้นโดนโอ้ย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  ไรไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนใหญ่ว่าปีนี้ไม่รู้คนดีลับบ้านไม่น้องต้นโดนละที่ริมน้องมันยังคอยน้องเดินนั้นใต้โคนถ้าหากไม้ตาหวานพี่จะเอาขวานละมาโคนต้นโดนไก่เถื่อนละที่เคยพ้น วันนี้ไม่รู้ละยังอยู่เลยมา ไรไร เฮ้ยไร รักเอ่ยเคยหวานแววน้องลืมเสียแล้วเคยหอมประจำฝนตกมาพลำพลำจูงควายมาลำละห้าไม้สามไว้ไม่รู้น้องอยู่ไหนตรุษจีนปีใหม่น้ ยังไม่มาควายเดินเล็มยา พี่นั่งน้ำตาไหลใต้ต้นโดน
มีความสุขทุกคนคนพี่น้องครับ คิดจริงได้จำความพัฒนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
คนใหญ่ว่าปีนี้ไม่รู้คนนี้ลบบ้านไม่น้องไอ้ต้นโดนและที่ริมน้องมันยังคอยน้องและมานั่งใต้โคนถ้าหากไม้ตาวันพี่จะเอาขวานและไปโคนต้นโดนไก่เถื่อนและที่เคยพอ วันนี้ไม่รู้ว่ายังมีเลยไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่าครับ เจ้าของบ้านอยู่ไหมครับ คุยมาดูหน่อย ตรงใจมาโม่มาติดต่อรำวงไงเด้ง มานั่งหลังกูก่อนจีเด้ง เออสวัสดีครับพี่ครับเจ้าของบ้านอยู่ไหมครับ เออขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาก่อน
โอ้บรรเลงเพลงจบและพ่อมาปลอบเมื่อย แล้วบ้า บ้าปลอบเมื่อย
โอ้สวัสดีนะครับพี่ทั้งสองคน